หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีพระพุทธศาสนามาได้เนี่ยนะจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเกิดจากเด็ก7ขวบเพียงคนเดียวเด็ก7ขวบคนนี้เป็นเด็กที่อยู่ในอินเดียแล้วได้บวชเป็นสามเณรที่มีชื่อว่าสามเณรนิโครธเราลองมาฟังกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะสามเณรนิโครธที่มีอายุเพียง7ขวบจะสามารถทำให้พระพุทธศาสนามาปักหลักในประเทศไทยนี้ได้ยังไงวันหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะย้อนไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช300 กว่าๆในขณะที่สามเณรนิโครธเนี่ยกำลังเดินนะเพื่อไปหาแม่ของตนเองได้เดินผ่านพระราชวังของพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งในขณะนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยกำลังยืนทอดพระเนตรดูมาที่ถนนพอดีแล้วก็เลยมองเห็นสามเณรนิโครธที่กำลังเดินอยู่ซึ่งเดินด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างามมากๆดูแล้วเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเด็ก7ขวบทำไมถึงได้เดินสงบเสงี่ยมสง่างามได้ขนาดนี้มองดูแล้วมีความสุขด้วยนะมีความสุขกว่าเราอีกผู้เป็นพระเจ้าอโศกมหาราชที่ได้ปกครองแผ่นดินอินเดียอันกว้างใหญ่เลยเกิดความแปลกใจว่าเด็กน้อยอายุเท่านี้เนี่ยจริงๆน่าจะวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นทั่วๆไปเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงเดินสงบเสงี่ยมสง่างามแล้วดูมีความสุขก็เลยให้อำมาตย์เนี่ยไปตามมาเพื่อจะได้พูดคุยกันแล้วก็ทำให้เกิดการสนทนาธรรมกันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเกิดความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้านะโดยกลายเป็นว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเริ่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เกิดจากเหตุการณ์ในตอนนั้นนั่นเองหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้าอโศกมหาราชนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้ทำสงครามเพื่อขยายดินแดนในอินเดียเนี่ยนะโอ้โหเข่นฆ่าคนเนี่ยจนเลือดนองแผ่นดินไปทั่วอินเดียเลยก่อนหน้านั้น แล้วมาเห็นเด็กสามเณรเดินเนี่ยด้วยการเดินของสามเณรเนี่ยนะกลับกลายมาเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเลิกเข่นฆ่าเบียดเบียนแล้วก็ไม่ใช่แค่เลิกเข่นฆ่าเบียดเบียนเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะกลายมาเป็นศาสนูปถัมภกมาเป็นกำลังในการสนับสนุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลไปทั่วทั้งอินเดียและยังไกลมาจนถึงหลายประเทศในโลกในตอนนั้นเลยที่เราจะเคยได้ยินว่าท่านส่งทูต9สายมาเผยแผ่ไปทั่วโลกเนี่ยซึ่งหนึ่งใน9สายนั้นก็คือประเทศไทยของเรานี่เองซึ่งก็มีจุดเริ่มต้นมาจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชเห็นการเดินของสามเณรเพียงคนเดียวซึ่งใครจะไปคิดนะจากเหตุการณ์นั้นนี่เองเนี่ยนะพระพุทธศาสนาของเราก็ผ่านมาแล้วถึง 2,000 กว่าปีจึงทำให้มี
การเดินของพระธรรมยาตรา 1,000 รูปเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่ เจดีย์อริยพุทธะ5พระองค์ที่สงขลาพระพันรูปโดยมีพระบรมสารีริกธาตุเหมือนเป็นประธานเหมือนเป็นประมุขเท่ากับอะไรรู้ไหมเท่ากับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไงว่าต่อให้ทำบุญกับพระอรหันต์เป็นร้อยองค์พันองค์หรือแม้กระทั่งล้านองค์
แบบเจาะจง
ก็ไม่เท่ากับทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขยิ่งกว่าไปทำบุญกับพระอรหันต์ของจริง เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุเปรียบเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นี่ไงที่พระเจ้าสอนเราสอนชาวพุทธที่มีบันทึกในพระไตรปิฎกชัดเจนนะว่าต่อให้ทำบุญกับพระอรหันต์แค่ไหนก็สู้ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขไม่ได้ แล้วการเดินของพระธรรมยาตราโดยมีพระบรมสารีริกธาตุที่จะอัญเชิญเข้าไปเพราะฉะนั้นนี่ยิ่งกว่าเกิดไปได้ไปเจอพระอรหันต์อีกเพราะใครที่รู้ข่าวนี้พลาดไม่ได้เลยกับการที่ต้องมาต้อนรับพระธรรมยาตรา ตามเส้นทางที่ท่านเดิน ครั้งหนึ่งในชีวิตก็พลาดไม่ได้เหมือนกันถ้าปรารถนาชาวพุทธคนไหนเกิดมาได้เจอพระพุทธศาสนาได้มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วชาติหนึ่งแล้วอยากได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วก็พลาดอันนี้ไม่ได้เลยเพราะนี่ยิ่งกว่าเกิดไปได้ทำบุญกับพระอรหันต์อีกคือทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข
โดยผ่านพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่คือพระธรรมยาตราพันรูปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนี่คือเป็นอะไรที่ถือว่าโอกาสครั้งสำคัญที่สุดของภาคใต้มาถึงแล้วปกติจะมีแต่งานใหญ่ๆเงี้ยมีแต่ภาคกลางมีแต่กรุงเทพมีแต่ปริมณฑลเกิดมายังไม่เคยได้ยินเลยที่ว่า
งานบุญแบบนี้
จะไปอยู่ที่ภาคใต้สงขลาเกิดมาชีวิตยังไม่เคยได้ยินเลยว่านี่โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะเกิดขึ้นแล้ว ของภาคใต้ของสงขลาเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตถามว่าพลาดได้ไหมพลาดไม่ได้เลย ทุกคนต้องมาต้อนรับมากล่าวเสียงสาธุการเพื่อต้อนรับเพื่อเป็นหนึ่งในบุญพิเศษนี้ ที่จะได้มาได้บุญกับพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บุญกับพระทั้ง 1,000 รูปทั้งหมดที่ท่านได้บำเพ็ญกุศลธรรมบำเพ็ญตบะมาแค่ไหนเราจะได้บุญกับท่านทั้งพันรูปหมดเลยนี่แหละคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขอันนี้แหละงั้นถ้าจิตเลื่อมใสเท่ากัน กับที่เรา ไปได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมได้บุญเท่ากันเลยนะอยู่ที่จิตอย่างเดียวนะว่าเลื่อมใสเท่ากันไหมใครที่อยู่จังหวัดภาคใต้เนี่ยทั้ง14จังหวัดคือพลาดไม่ได้เลยครั้งนี้ในครั้งหนึ่งในชีวิตชาตินี้ไม่รู้เกิดมาจะได้บุญแบบนี้อีกหรือเปล่า อาจจะนี่คือครั้งเดียวในชาตินี้ก็ได้นะเพราะทั้ง14จังหวัดต้องมาให้ได้พลาดไม่ได้เลยตั้งแต่กระบี่ชุมพรตรัง นครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานี พังงาพัทลุงภูเก็ตยะลาระนองสงขลาสตูลและก็สุราษฎร์ธานีพลาดไม่ได้ทั้ง14จังหวัดเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็วาดฝันเราก็มีความปรารถนาอันสูงสุดเหมือนกันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องได้ทำบุญกับพระอรหันต์ไง แต่อย่างที่บอกว่ายุคนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนไว้ปุถุชนไม่มีทางที่จะ confirm ได้เลยว่าใครคือพระอรหันต์ ปุถุชนทั้งหลายแหล่ไม่มีทางรู้ได้จริงๆหรอก ได้แต่อนุมานคาดการเอาเอง แต่อันนี้ไม่ต้องอนุมานไม่ต้องคาดการณ์อะไรเองใดๆทั้งสิ้น นี่คือเนื้อนาบุญที่ได้บุญที่ใครไปร่วมสาธุการแล้วเนี่ยเท่ากับได้ทำบุญยิ่งกว่าพระอรหันต์ชัวร์ๆแบบไม่ต้องอนุมานเลยว่าใครคือพระอรหันต์ไม่ต้องเพราะว่า พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็คณะสงฆ์หมู่ใหญ่คือพระธรรมยาตราแบบเนี้ยนี่คือคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขตรงตามคำสอนในพระไตรปิฎกเป๊ะๆเลยอันนี้เลยแล้วใครที่ได้ทำบุญต่อเนื่องเนี่ยนะ หลายๆครั้งกับเนื้อนาบุญแบบเนี้ยก็คือคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขล้วนเกิดเป็นอะไรล้วนเกิดเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ที่เป็นเลิศเอตทัคคะทั้งสิ้นก็คือเป็นพระอรหันต์ที่เป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทั้งปวงในด้านต่างๆทั้งสิ้นเลยนะใครที่ได้สะสมบุญแบบนี้จะเกิดไปเนี่ยนะอยู่ในสุคติภูมิแล้วก็มนุษยภูมิก็คือมนุษย์แล้วก็เทวดาแล้วก็ทุกภพชาติไม่ตกอับยากจนเลย ที่เทศตัวอย่างที่ในพระไตรปิฎกแล้วชาติสุดท้ายก็จะได้เป็นพระอรหันต์ที่เป็นพระอรหันต์ที่เป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทั้งปวงในด้านนั้นๆมหากุศลนี่ส่งผลให้ชีวิตขนาดนี้เลยนะการที่ได้ สั่งสมบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ถ้าเลื่อมใสเท่ากันก็เท่ากับได้สั่งสมบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็คณะสงฆ์ถ้าผู้ที่ไปร่วมสาธุการต้อนรับพระธรรมยาตราที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะมีจิตเลื่อมใสเท่ากับคนที่อยู่ในพระไตรปิฎกมีจิตเลื่อมใสเท่ากันกับคนที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะก็จะได้ผลอานิสงส์ผลบุญเท่ากับคนที่อยู่ในพระไตรปิฎกเลย บางคนเนี่ยผลบุญส่งผลขนาดไหนส่งผลก็เกิดไปร้อยชาติพันชาติอ่ะไม่ลำบาก ไม่ต้องทำมาหากินอีกเลยอ่ะเป็นร้อยชาติพันชาติมันก็มีนะอาจจะนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงเด็กบางคนที่เกิดมาปุ๊บพ่อฝากเงินให้ในบัญชี100 ล้าน มีจริงๆนะอันนี้ไม่ได้จินตนาการเอาเองนะเราลองนึกออกนะมีเด็กคนหนึ่งอ่ะเกิดมาลืมตาดูโลกวันแรกพ่อฝากเงินเข้าบัญชีให้100 ล้านเลย ชื่อเด็กคนนั้นเลยถามว่าเหลือเชื่อไหมเด็กคนนั้นทำอะไรหรือยัง ไปทำอะไรมาหรือยังนั่นเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่เกิดมาแล้วมีพ่อฝากเงินในบัญชีให้100 ล้านทำไมไม่เป็นเรามั่งอะทำไมต้องเป็นคนอื่นอะก็เพราะว่าในอดีตนะสั่งสมบุญมาไม่เท่ากันไงโอกาสต้นทุนชีวิตก็เลยไม่เท่ากันไงเด็กบางคนเกิดมาไม่มีอะไรกินแล้วก็ อดตายมีไหมมีทุกวัน ในโลก โอกาสต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันก็เพราะในอดีตเคยสั่งสมบุญกุศลมาไม่เท่ากันแต่ทีเนี้ยมันเป็นอดีตไปแล้วไงเราก็ไม่ต้อง ไป มัวแต่เสียใจหรือเสียดายรู้งี้รู้งี้อย่างเงี้ยไม่ต้องแล้วทีเนี้ยพอใช้โอกาสที่เราจะออกแบบชีวิตเราใหม่ถ้าเรามีจิตเลื่อมใสเท่ากับในพระไตรปิฎกบันทึกไว้เนี่ยนะบุคคลในพระไตรปิฎกที่อดีตที่เขาทำไว้นะจากนี้ต่อไปนะใครมาเปล่งเสียงสาธุการต้อนรับพระธรรมยาตราโดยที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตเรา จะไม่ตกอับยากจนลำบาก แล้วก็เจริญรุ่งเรืองถึงขั้นชีวิตไม่ต้องทำหาเกิดมาต้องหากินอีกเลย จะเจริญรุ่งเรืองแต่ใน2ภพภูมิเท่านั้นคือมนุษยภูมิและก็สุคติภูมิ จนกระทั่งบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วได้ บรรลุธรรมฟังธรรมบรรลุธรรมแบบเดียวกับที่พระอรหันต์ทั้งหลายแหล่ ที่บันทึกในพระไตรปิฎกท่านได้โอกาสนั้นเราก็สร้างขึ้นมาเองได้ด้วยการที่ได้มาสั่งสมบุญพิเศษ แบบนี้ มันโอกาสมาถึงแล้วพลาดได้ไหม เราจะเลือกเอาว่าเราจะออกแบบ ชีวิตเรายังไงอดีตที่ผ่านมาแก้ไขอะไรไม่ได้แต่นี่เป็นปัจจุบันที่เราจะประกอบเหตุของเราใหม่ ที่เราจะสามารถที่จะรวยทั้งโลกิยทรัพย์แล้วก็รวยทั้งอริยทรัพย์ได้ ด้วยตัวของเราเองด้วยการประกอบเหตุของเราเอง เพียงแต่เราต้องรู้เคล็ดลับนิดนึงเนี่ยว่าทำบุญกับอะไรต้องทำบุญกับอะไรต้องทำบุญกับใครแล้วยุคนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วต้องทำยังไง ถึงจะได้บุญกุศล อย่างมหาศาลที่เกินกว่ามนุษย์เนี่ยจะจินตนาการได้เพราะในพระไตรปิฎกก็มีแบบนี้แหละบันทึกเอาไว้ แล้วก็มันเกิดขึ้นมาแล้ว เด็กบางคนที่เกิดมาโชคดีขนาดนั้นน่ะ ที่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังทำไมเกิดมาโชคดีมีทุกอย่างพร้อมขนาดนั้นทำไมเราไม่มี ทำไมเราเกิดมาเราต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่จำเป็นที่ว่าเกิดมาต้องเริ่มจากศูนย์ทุกคนไงแล้วถ้าในอดีตเราสั่งสมบุญบารมีมามากพอ บุญเต็มเปี่ยมแล้วก็จะได้โอกาสในการบรรลุธรรม มีปัญญาที่จะฟังธรรมะแล้วก็เข้าใจธรรมะแล้วก็บรรลุธรรมได้สะดวกรวดเร็วกว่าคนอื่นๆย่นย่อระยะเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดของเราไปอีก เอาง่ายๆเลยนะว่าพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าพระพุทธศาสนายังอยู่ในโลกไหมมี5อย่างที่ว่าถ้าหายไปจากโลกทั้ง5อย่างเนี่ย เท่ากับพระพุทธศาสนาไม่เหลืออยู่แล้วในโลกหนึ่งในนั้นก็คือพระบรมสารีริกธาตุรู้สึกเป็นอันสุดท้ายเลยด้วยที่จะหายไปอย่างอื่นจะหายไปก่อนและอันสุดท้ายเลยก็คือพระบรมสารีริกธาตุนั่นแหละจะอันตรธานหายไปแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอันหมดยุคเป็นอันสิ้นสุดของพระพุทธศาสนาที่ยังอยู่ในโลกของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการอันตรธานการหายไปของพระบรมสารีริกธาตุจะหายไปเองเลยเมื่อถึงเวลาที่พระพุทธศาสนา หมดสิ้นไปจากโลก สิ่งสุดท้ายที่จะหายคือพระบรมสารีริกธาตุ เพราะฉะนั้นนี่คือธาตุที่ยังคงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยว่าบัดนี้ พระพุทธศาสนายังอยู่คู่โลกนะอย่างที่รู้ว่าแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสอนว่าอย่าไปยึดติดร่างกายอย่าไปยึดติดเนื้อหนังอันเน่าเปื่อยแต่ว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นธาตุที่ถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดในโลกเกิดจากความบริสุทธิ์กายวาจาใจของที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กระทำความบริสุทธิ์นั้นแทรกซึม กลั่น ผ่านเนื้อหนังแล้วก็กระดูกทั้งหมด จนกลายเป็นศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่ใช่แค่สมมุติจนกลายเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกอันมันเกิดขึ้นจากความศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หลงเหลือไว้ เจ้ากับการไปนึกถึงพระพุทธเจ้าผ่านพระบรมสารีริกธาตุมันต่างอยู่แล้วต่างแบบต่างเลย เคสกรณีที่แบบนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแบบได้บุญเท่ากับคนไปอยู่ต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุเท่าที่อ่านพระไตรปิฎกมีอยู่น้อยมากเลยซึ่งเป็นเคสที่ต้องระดับแบบปฏิบัติได้ฌานสมาบัติเหาะได้เท่านั้นไม่มีพระบรมสารีริกธาตุไม่มีเจดีย์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่ามีเป็นฤาษีที่นั่งสมาธิ แล้วก็บรรลุ ฌานสมาบัติเหาะได้เหินเดินอากาศหายตัวได้จนกระทั่งไปค้นด้วยฌานสมาบัติของตัวเองจนเจอว่าบุคคลที่เลิศที่สุดในโลกในภพสามก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ได้ด้วยฌานกำลังฌานของตัวเองก็เลยรู้ก่อเจดีย์ทรายขึ้นมาลอยๆเลยไม่มีพระบรมสารีริกธาตุไม่มีอะไรด้วยกำลังสมาธิกำลังฌานสมาบัติจนเหาะเหินเดินอากาศได้ขนาดนั้นเลยสามารถกระทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่ไม่ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุหรือไม่ต้องเกิดประจำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ได้บุญแทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับคนที่ได้เกิดไปเจอ ก็คือได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ75 ครั้ง พระเจ้าจักรพรรดิก็คืออะไรคือกษัตริย์ที่ปกครองโลกทั้งโลก ทั้งโลกมีกษัตริย์องค์เดียว แล้วก็มีของพิเศษอีก7อย่าง เขาเรียกรัตนะทั้ง7ก็คือมีสมบัติเลี้ยงคนทั้งโลกได้เลยคนทั้งโลก ยุคที่มีพระเจ้าจักรพรรดิไม่ต้องทำมาหากินพระเจ้าจักรพรรดิเลี้ยงทั้งโลก บุญขนาดนั้น เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้เลยคือปกครองทั้งโลกเลยแล้วก็ปกครองแบบ ไม่ต้องทำสงครามด้วยของพิเศษทั้ง7อย่างก็คือไม่มีใครกล้าทำสงคราม เนี่ยต้องระดับเนี่ยนอกนั้นเนี่ย มนุษย์ปุถุชนที่ไม่ได้ปฏิบัติจนกระทั่งได้ฌานสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศได้ล้วนต้องกระทำการบูชาผ่านพระบรมสารีริกธาตุทั้งสิ้น หรือต้องเกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เลย เพราะฉะนั้นบุญที่ได้ บูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ด้วยจิตที่เลื่อมใส แค่ไหน ก็ไม่ต่างอะไรกับได้เกิดไปทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเลยนะ ดังนั้นเนี่ยบางทีอาจจะนึกภาพไม่ออกไงเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกทั้งโลกเนี่ยนึกภาพไม่ออก มันดูเวอร์เกิน ก็ลองนึกถึงเด็กบางคนเกิดมามี พ่อฝากเข้าบัญชี100 ล้านอะ มีไม่มีนะเกิดมาเกิดการลืมตาดูโลกวันแรกเลยพ่อเขาโอนให้เลย100 ล้านเงินบัญชีมีติดเลย100 ล้านเนี่ยเราคิดว่าเป็นไปได้ไหมก็มันเป็นไปได้มันเป็นไปแล้วมันมีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยด้วย ถามว่าเด็กคนนั้นทำอะไรมายังไม่ได้ทำอะไรเลยบังเอิญเหรอบังเอิญเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีอะบังเอิญไหมไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนเสมอว่าเรื่องบังเอิญไม่มีในอดีตเนี่ยเคยสั่งสมบุญมาถ้าเทียบกับพวกเราก็คงเยอะกว่าเราเยอะเลย ถึงเกิดมาทั้งชาติ ก็คือมีต้นทุนแทบไม่ต้องทำมาหากินอีกเลยก็ได้ ถ้าใช้ดีๆ100 ล้าน แล้วมันดีแค่ไหนชีวิตที่ไม่ต้องทำมาหากินเลยทั้งชาติ เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเราอยากจะมีอะไรเราก็มี เราอยากจะ ไปทำความดี ไปสั่งสมบุญไปช่วยเหลือใคร มันก็มี ต้นทุนมีทุกอย่างหมด มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ หรือแม้กระทั่งมีเวลาในการศึกษาธรรมะหรือปฏิบัติธรรม อย่างเงี้ยมันไม่ดีกว่าหรอ ซึ่งความจริงแล้วอาจจะเกิดจากการแค่ไปบูชา ไปเสียบปลั๊กกับแหล่งของบุญนี่แค่แป๊บเดียว เกิดขึ้นมาแล้วขึ้นอยู่กับความเลื่อมใสศรัทธาอย่างเดียวเลย ส่วนใหญ่หลักใหญ่เลย ขึ้นอยู่กับจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลื่อมใสศรัทธาแค่ไหนก็เท่านั้นเลย เพราะว่า ภาชนะที่รองรับบุญคือจิต คือดวงจิตของเรา ยิ่งใจของเราใสเลื่อมใสคำว่าเลื่อมใสนี่ไงจริงๆดวงจิตเนี่ยมองเห็นได้นะ แต่ไม่ได้เห็นได้ด้วยตามนุษย์นั้นคนที่ไม่เคยเห็นดวงจิตตัวเองก็เลยไม่รู้ ว่าทำไมเขาถึงเรียกจิตว่าเป็นดวงทำไมเขาไม่เรียกว่าเป็นเหลี่ยมจิต เพราะดวงจิตไม่ได้มีเหลี่ยมเลย เป็นดวง เนี่ยลักษณะเห็นได้ ผู้ที่เห็นผู้ที่ปฏิบัติจนเห็นก็มี อยู่ เพราะฉะนั้นการไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุเท่ากับว่าไม่ต่างอะไรกับการได้เกิดไปได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ ต่างกันแค่ว่าความศรัทธาเท่านั้นเอง ถ้าเลื่อมใสศรัทธาเท่ากัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัด ย่อมได้ผลบุญเท่ากัน เห็นไหมถ้าเลยถามว่าชาวพุทธมีใครอยากเกิดไปได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ทุกคนก็ยกมือหมดอะถามล้านคนก็ยกมือล้านคน ดังนั้นเนี่ยการได้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในเจดีย์ต่างๆก็ดี หรือว่านำมาจากอินเดียก็ดี เท่ากับ กำลังอยู่ต่อหน้าพระพักตร์เลยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ทีนี้วัดกันอยู่ที่ว่ากำลังศรัทธาเท่านั้นเอง ถ้าศรัทธาเท่ากันเลื่อมใสเท่ากัน ย่อมได้ผลบุญเท่ากับคนที่ได้เกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วผลบุญเนี่ยไม่ใช่ส่งไปแค่ได้เป็นกษัตริย์ปกครองโลกทั้งโลกอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่นั้นนะ สามารถส่งให้บรรลุธรรมได้ด้วย ผลบุญเนี่ยถ้าเลื่อมใสศรัทธามากพอนะ อธิษฐานจิตนะให้เกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเงี้ยแล้วได้ฟังธรรมแล้วได้บรรลุธรรม เมื่อบุญส่งผลหรือผลบุญมากพอ ก็จะเป็นอย่างนั้นเลย ส่งผลให้เราได้เกิดไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อๆไป แล้วก็ได้มีโอกาสฟังธรรมแล้วก็ได้มีโอกาสบรรลุธรรมตามคำอธิษฐาน ขึ้นอยู่กับ การบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใสแค่ไหน